สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับ ยามเช้าๆ บรรยากาศหมอกหนาๆ ครับพี่น้องเบิ่ง เปียกเมิดใบข้าว สัมภาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งพร้อมกับสำรวจรอบๆ บ่อ โดยองครักษ์ครับ พุ้นไปแล้ว โดดีดง โดดีดงไปแล้วพุ้น เฮาก็สิปล่อยให้เพิ่นย่างครับ เพิ่นก็สิย่างไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยครับ ถ้าเพิ่นเห็นอีหยังที่มันผิดปกติ เพิ่นก็สิเอิ้นเฮา นี่ ตอนนี้แสดงว่าบ่มีครับ ไปแล้วพุ้น พุ้น ไปแล้ว ไปแล้ว น้อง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  ไปแล้วพุ้น เห็นบ่ บ่ธรรมดาเด้ครับ โดนี่ เห็นแต่ว่าเฮาย่างมาปึ๊บ เพิ่นนี่เพิ่นสิย่างก่อนเลยเด้ พุ้น แล่นอ้อมมาพี้แล้ว ไปยืนจอบหม่องหั้น เพราะว่าปลามันขึ้นหม่องหั้นครับ ปลามันขึ้นหลายเนื่องจากออกซิเจนบ่พอครับ มันก็ขึ้นมารับออกซิเจน เอ้า เป็นไง รายงานผลเบิ่ง โอ้ ไม่มีอะไรเลยครับ วันนี้เรียบร้อยดีครับ สถานการณ์ ดีมาก ทำตามหน้าที่ แต่เช้าแบบนี้มันต้องมาสำรวจตรวจตา ครับผม เอา มีหยังอีก มีหยังผิดปกติ ไม่มีครับ หรือว่าจะเดินอีกรอบดี โด องครักษ์โด แล่นอ้อมบ่อแล้วก็ต้องมารายงานผล <laughs> รอบๆ ฝั่งทางนี้นี่ กบมันสิขึ้นมานั่งหลายอยู่ครับ นี่ นี่ หมอนี่ก็ยังอยู่หม่องเก่าอยู่ <laughs> หมอนี่ก็ยังอยู่หม่องเก่า อยู่ในมุมเก่าอยู่ แถวๆ ไอ้กอบัวกะสะลอสะแลกันอยู่เด้ บัวยามมื้อเช้าบานงามๆ พี่น้องมื้อนี้ <coughs> มื้อวาน 12 ดอก มื้อนี้ อันนี้ 3 6 9 12 13 14 ดอกมื้อนี้ เพิ่มขึ้นมาอีกสองครับ ดอกหนึ่งกำลังสิพ่นน้ำนั่น กะสำหรับเช้านี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ เช้าวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคมครับ 6 ตุลา พอชิตะมาฮอดกินข้าวพักผ่อนแบบชาร์จพลังได้เต็มที่ครับ เนื่องจากว่า <laughs> คือสิบ่ได้นอนล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วตั้งแต่มื้ออยู่อีสานลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ เตาปูนแหม <coughs> อยู่เตาปูนในเลิกผับก็ประมาณตี 2แม่นบ่ครับ ตี 2ก็น่าสินอนประมาณฮอดเช้าแล้วครับ ออกเดินทางมาศรีสะเกษก็แค่นั้นครับ เมื่อคืนมาก็เลยได้พักผ่อนเต็มที่ครับพี่น้อง เปิด ชาร์จแบตเต็มร้อยครับ พร้อมสู้ต่อ พร้อมลุยต่อ พร้อมทะลุมิติต่อว่าซั่นเถาะ <laughs> บรรยากาศเช้าๆครับ <coughs> มื้อแลงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงอยู่ที่ปลวกแดงระยองเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่แม่นระยองปลวกแดงบ่ครับ ถ้าจำบ่ผิดน่าสิเป็นแถวแถวโค้งคาวาซากิบ่ครับ แม่นบ่โค้งคาวาซากิปลวกแดงระยอง นี่ครับ เมื่อคืนก็อยู่ที่ทางวัดโพธิ์แจ้เนาะครับเนาะเอกชัยบางบอนฝนบ่ตกพ่อแม่พี่น้อง FC ก็ได้จวดกันม่วนกรุบคือเก่าครับ <coughs> ซื้อเนื้อมาพอชิตาสิย่างมื้อคืนพี่น้อง <coughs> ย่างเนื้อแหม แต่ว่าถ่านเป็นถ่านแบบเผาดิน เผาดินแล้วขวดถ่านออกมามาจุ่มน้ำนั่นนะพี่น้อง ขวดถ่านออกมาแล้วมันบ่มอดเอามาจุ่มน้ำแล้วมาเอามาตากไว้บัดนี้ฝนตกใส่จักขี้ตมจักขี้ดินในถ่านมีแต่ <coughs> บัดนี้พอแต่เอามาดังติดขึ้นมาแล้ว มันบ่กล้าแหมถ่านมันบ่จวดนะพอถ่านมันบ่จวดบัดนี้ เนื้อมันละบ่เด้งแหมไฟมันบ่จวดมันก็เลยเป็นเนื้อหยาบ เนื้อเหนียวว่าซั่นเถาะก็เลยเอาไปทอดครับพอแต่ทอดออกก็กรอบโอ้แซ่บว่าซั่นบัดย่างกินก็บ่ได้ยำบ่เข้าบัดนี้พอแต่เอาไปทอดมันกรอบแซ่บว่าซั่นพี่น้อง พ่อชีตักก้อยสองรอบ ข้าวเช้ารอบแรกมาฮอด รอบสองข้าวเที่ยง รอบสามกินไอ้ทอดเนื้อข้าวแลงเพิ่นว่า <laughs> บ่ได้กินข้าวหมดมื้อจั่งใดจั่งอยู่ได้ <laughs> คักขนาดทีมงานนี่ <coughs> พู้น ไอ้ต้าวดุกดิกนั่งแนมอยู่ พู้น ตูหลูก็มาพู้น ตูหลูก็ย่างมาสำรวจพื้นที่แล้วพู้น ตูหลูก็มา ไก่ก็มา ดุกดิก โด นี่โดยังสำรวจบ่แล้วอยู่ ย่างอ้อมอยู่ <coughs> เป็นหมาที่ชอบสำรวจครับ โด มักย่างอ้อมบ่อนะ มักย่างอ้อมบ้าน ผู้ใดมาก็สำรวจหมดซุคน แต่ว่าบ่มีพิษมีภัยกับไผครับ สมัยแต่กี้แรกๆ กำลังเริ่มเป็นบ่าวนั่นนะ เห็นคนแปลกหน้าแปลกตามานี่ โดเห่า แล่นใส่เลยเด้ครับ แล่นใส่เห่าคือกันกับสิกัดจั่งซี้นะ แต่ว่าคือเฮาปรามเพิ่นไว้แหมครับ ปรามเพิ่น ตีเพิ่นนะ แบบบ่อยากให้เพิ่นกัดคน เดี๋ยวเพิ่นสิหย้ามประมาณนั้นเถาะ ตั้งแต่พู้นมากะ บัดนี้เพิ่นเริ่มใหญ่ขึ้น เป็นหมาวัยรุ่น เป็นหมา เป็นผู้ใหญ่ว่าซั่นเถาะ <coughs> เพิ่นกะ ผู้ใดมาแบบหน้าตาแปลกๆ แปลกหน้าแปลกตามา เพิ่นกะสิคางใส่นะพี่น้อง คางใส่ เห่าแหน่นิดหน่อย แล้วบัดนี้เฮาก็ว่า โด โด เงียบๆ เพิ่นสิบ่แล่นใส่คือสมัยแต่กี้เด้ครับ สมัยแต่กี้แล่นใส่เลยเด้ แต่ทุกมื้อนี้สิคาง สิเห่า แล้วก็พอแต่เฮาว่าเงียบ เขามาย่างเล่นมาคุยกับเฮาปึ๊บ โดก็สิต้อนรับปกติ บ่มีการว่าไปลอยหลัง จอบลอยหลัง บ่มีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ ฝากเบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ